รักแบบไหนที่เราควรใส่ใจ และรักแบบไหนที่ควรถอยออกมา มีคนจำนวนมากไม่ได้เจ็บเพราะไม่มีความรัก แต่เจ็บเพราะรักผิดแบบ และที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ เราไม่ได้แพ้เพราะไม่ดีพอ แต่แพ้เพราะเราทุ่มให้กับคนที่ไม่ควรได้รับ บางความสัมพันธ์ยิ่งพยายามรักษา กลับยิ่งทำให้เราสูญเสียตัวเอง บางความสัมพันธ์ ยิ่งอดทน กลับยิ่งสอนให้เขารู้ว่า เราเจ็บได้โดยไม่เป็นไรคำถามสำคัญไม่ใช่ เรารักเขามากแค่ไหน แต่คือ รักแบบนี้ควรไปต่อ หรือควรถอยออกมา คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนให้คุณใจร้าย และไม่ใช่คลิปสอนให้คุณเลิกเชื่อในความรัก แต่มันคือคลิปที่ช่วยให้คุณแยกออกว่า ความรักแบบไหนควรใส่ใจ และความรักแบบไหนควรเดินออกมาอย่างมีศักดิ์ศรี ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เราให้มากแต่ได้กลับมาน้อย หรือยิ่งรักยิ่งรู้สึกเล็กลง คลิปนี้อาจเปลี่ยนมุมมองความรักของคุณไปตลอดชีวิต รักแบบไหนที่เราควรใส่ใจ ความรักที่ควรใส่ใจ ไม่ใช่รักที่หวือหวา ไม่จำเป็นต้องโรแมนติกตลอดเวลา และไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องเป็นความรักที่ทำให้เราเป็นตัวเองได้มากขึ้น ไม่ใช่น้อยลง 1. รักที่ให้ความสบายใจมากกว่าความกังวล ความรักที่ดีไม่ใช่รักที่ทำให้คุณต้อง เดาใจ ระแวง หรือกลัวว่าจะพูดอะไรผิด ถ้าทุกครั้งที่คุณเงียบ ไม่ใช่เพราะสงบ แต่เพราะกลัวทะเลาะ ถ้าทุกครั้งที่คุณพูด ต้องคิดแล้วคิดอีก เพราะกลัวเขาไม่พอใจ นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือความเครียดในรูปแบบของความสัมพันธ์ ความรักที่ควรใส่ใจ คือรักที่คุณพูดในสิ่งที่คิดได้ แสดงความรู้สึกได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกลดค่า เพราะคนที่รักคุณจริง จะไม่ใช้อารมณ์มาเป็นอำนาจเหนือคุณ 2. รักที่ไม่ทำให้คุณต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองตลอดเวลา ถ้าคุณต้องพยายามเก่งขึ้น ดีขึ้น อดทนขึ้น เพื่อให้เขาไม่ทิ้ง นั่นไม่ใช่แรงบันดาลใจ แต่มันคือความกลัว ความรักที่ควรใส่ใจ คือรักที่เขาเลือกคุณ ไม่ใช่เพราะคุณพยายามพอ แต่เพราะเขาอยากอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อถูกรัก คุณแค่ต้องเป็นตัวเอง และยังได้รับการยอมรับ 3. รักที่เติบโตไปข้างหน้าด้วยกัน ไม่ใช่ฉุดรั้งกันไว้ สังเกตง่ายๆ หลังจากคบกันแล้ว ชีวิตคุณดีขึ้นหรือแย่ลง คุณกล้าใช้ชีวิตมากขึ้นไหม คุณมั่นใจในตัวเองขึ้นไหม คุณมีพลังหรือคุณหมดแรง ความรักที่ควรใส่ใจ คือรักที่ทำให้คุณอยากพัฒนาตัวเอง อยากดูแลชีวิต อยากวางแผนอนาคต ไม่ใช่รักที่ทำให้คุณเหนื่อย สับสน และเริ่มไม่ชอบตัวเอง แล้วรักแบบไหนที่ควรถอยออกมา บางความรักไม่ได้พังในวันเดียว แต่มันค่อยๆ กัดกินหัวใจเรา โดยที่เราเรียกมันว่า ความอดทน 1. รักที่คุณให้มากกว่าเสมอ แต่ถูกมองเป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณเป็นฝ่าย ทักก่อน ง้อก่อน ปรับก่อน ให้อภัยก่อน เสมอ แต่วันที่คุณเหนื่อย ไม่มีใครถามว่าคุณโอเคไหม ความรักแบบนี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์ แต่มันคือการเสียสละฝ่ายเดียว และความรักที่ต้องแลกด้วยการทำร้ายตัวเองเรื่อยๆ ไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการฝืน 2. รักที่ทำให้คุณลดมาตรฐานตัวเอง คุณเคยไหม รู้ว่าคุณสมควรได้ดีกว่านี้ แต่ก็ยังอยู่ เพราะกลัวการเริ่มใหม่ คุณรู้ว่าเขาไม่ชัดเจน ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ให้เกียรติ แต่คุณบอกตัวเองว่า เขาคงเปลี่ยนได้ ความจริงคือ คนเราเปลี่ยนได้ ก็ต่อเมื่อเขาอยากเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะใครทนเก่ง 3. รักที่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งที่ยังมีเขาอยู่ นี่คือความเจ็บปวดที่ลึกที่สุด การอยู่คนเดียวไม่ได้น่ากลัว เท่ากับการอยู่กับใครสักคน แต่รู้สึกว่าไม่มีใครอยู่ข้างเราเลย ถ้าคุณร้องไห้คนเดียวบ่อยๆ ถ้าคุณต้องเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว ทั้งที่เขาควรเป็นคนแรกที่คุณพึ่งได้ รักแบบนี้ไม่ควรต้องอดทน แต่มันควรได้รับการปล่อยวาง ทำไมคนดีมักติดอยู่ในความรักที่ทำร้ายตัวเอง มีเรื่องหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดกันตรงๆ คือคนที่เจ็บจากความรักมากที่สุด มักไม่ใช่คนเลว แต่คือคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนเสมอ คนที่เข้าใจเก่ง คนที่กลัวการทำร้ายความรู้สึกคนอื่น มากกว่าการปกป้องหัวใจตัวเอง คนแบบนี้ไม่ได้โง่ ไม่ได้อ่อนแอ แต่เขาใจดีเกินไปกับคนที่ไม่ควรใจดีด้วย หลายคนเติบโตมากับความเชื่อว่า ถ้าเราดีพอ ถ้าเราอดทนมากพอ ถ้าเราเข้าใจมากพอ อีกฝ่ายจะเปลี่ยน อีกฝ่ายจะเห็นค่า อีกฝ่ายจะรักเรามากขึ้น แต่ความจริงที่เจ็บปวดคือ ความรักไม่ได้ทำงานแบบนั้นเสมอไป คนที่ไม่เห็นค่า ไม่ได้ไม่เห็นเพราะคุณให้ไม่พอ แต่เขาไม่เห็นเพราะเขาเคยชินกับการได้โดยไม่ต้องพยายาม เมื่อคุณให้ง่าย เขาก็รับง่าย และเมื่อคุณอดทนทุกครั้ง เขาก็ไม่เคยเรียนรู้ว่า การเสียคุณไปมันน่ากลัวแค่ไหน ความรักที่ทำร้าย มักมาในหน้าตาของความหวัง สิ่งที่ทำให้เราติดอยู่ ไม่ใช่ความเจ็บ แต่คือความหวัง หวังว่าวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยน หวังว่าวันหนึ่งเขาจะเข้าใจ หวังว่าวันหนึ่งทุกอย่างจะกลับมาดีเหมือนวันแรก แต่ความจริงคือ ความรักที่ต้องรอให้ดีขึ้นตลอดเวลา คือความรักที่ยังไม่ดีพอในวันนี้ คนที่รักคุณจริง ไม่ปล่อยให้คุณเจ็บซ้ำๆแล้วบอกว่า เดี๋ยวดีขึ้นเอง เพราะความรักไม่ควรเป็นสนามสอบที่มีแต่คุณต้องพิสูจน์ฝ่ายเดียว เหตุผลที่หลายคนไม่กล้าถอยออกมา ไม่ใช่เพราะไม่รู้ว่าเจ็บ แต่เพราะกลัวมากกว่า กลัวว่าถ้าออกมาแล้วจะไม่เจอใครอีก กลัวว่าอายุจะมากขึ้น กลัวว่าเริ่มใหม่จะยาก และที่หนักที่สุดคือ กลัวว่าสิ่งที่ทุ่มเทมาทั้งหมดจะสูญเปล่า แต่ความจริงที่คุณควรรู้คือ ไม่มีอะไรสูญเปล่า ถ้ามันสอนให้คุณรู้ว่า คุณควรปกป้องตัวเองมากกว่านี้ การออกจากความสัมพันธ์ที่ทำร้าย ไม่ใช่การแพ้ แต่มันคือการเลือกตัวเองเป็นครั้งแรก สัญญาณเงียบๆว่าคุณควรถอยออกมา มันไม่จำเป็นต้องมีมือที่ทำร้าย ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดรุนแรง บางครั้งมันมาในรูปแบบของความเงียบ ความเฉย และความไม่ชัดเจน ถ้าคุณต้องเดาใจตลอด ถ้าคุณไม่รู้ว่าตัวเองสำคัญแค่ไหน ถ้าคุณรู้สึกเหมือนเป็นตัวเลือก ไม่ใช่ตัวเลือกแรก หัวใจคุณรู้คำตอบอยู่แล้ว คุณแค่ยังไม่กล้ายอมรับมัน การถอยออกมา ไม่ใช่การไม่รัก แต่คือการรักให้ถูกที่ การรักใครสักคนไม่ควรแลกด้วยการเกลียดตัวเอง ไม่ควรแลกด้วยการต้องร้องไห้เงียบๆทุกคืน และไม่ควรแลกด้วยการทำให้คุณลืมไปว่า คุณก็มีคุณค่าไม่แพ้ใคร ความรักที่ดีจะไม่ทำให้คุณต้องขอความชัดเจนซ้ำๆ ขอความใส่ใจซ้ำๆ หรือขอความรักซ้ำๆ เพราะคนที่อยากให้ เขาจะให้เอง โดยไม่ต้องร้องขอ วิธีถอนใจออกจากความรักโดยไม่ทำร้ายตัวเอง การเดินออกจากความรักที่ทำร้ายไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะสิ่งที่คุณต้องปล่อยไม่ใช่แค่คนคนหนึ่ง แต่มันคือความผูกพัน ความทรงจำ ความหวัง และตัวตนของคุณในเวอร์ชั่นที่เคยเชื่อว่า ถ้าอดทนอีกนิดทุกอย่างจะดีขึ้น หลายคนคิดว่าการเลิกคือความล้มเหลว แต่ความจริงคือการฝืนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำร้ายต่างหากที่กำลังทำลายคุณทุกวัน การถอนใจไม่ใช่การตัดขาดทันที ไม่ใช่การเกลียด และไม่ใช่การทำให้ใครรู้สึกผิด แต่มันคือการค่อยๆ ดึงหัวใจของคุณกลับมาอยู่ข้างตัวเอง ตอนแรกคุณต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อน ว่าสิ่งที่คุณหวังอาจไม่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะเขาไม่พร้อมจะรักในแบบที่คุณต้องการ การยอมรับความจริงอาจเจ็บ แต่ความเจ็บนี้จะจบลง ในขณะที่การหลอกตัวเองจะเจ็บเรื่อยๆ โดยไม่มีวันสิ้นสุด ต่อมาคุณต้องหยุดโทษตัวเอง อย่าคิดว่าถ้าคุณเก่งกว่านี้ อดทนกว่านี้ เงียบกว่านี้ หรือเข้าใจมากกว่านี้ ทุกอย่างจะไม่พัง ความรักที่ดีไม่ต้องใช้คนใดคนหนึ่งแบกทั้งความสัมพันธ์ ถ้าคุณเป็นฝ่ายพยายามอยู่คนเดียวมานาน นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันคือสัญญาณว่าคุณแบกเกินไปแล้ว การถอนใจยังหมายถึงการตั้งขอบเขตใหม่กับคนที่คุณเคยให้ทุกอย่าง ขอบเขตไม่ใช่กำแพง แต่มันคือเส้นที่บอกว่า ตรงนี้หัวใจฉันเริ่มเจ็บแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คนที่ไม่เคยฟังเข้าใจ และคุณไม่จำเป็นต้องยอมเจ็บต่อ เพื่อรักษาความสงบปลอมๆ สิ่งที่ยากที่สุดคือการอยู่กับความเงียบหลังจากนั้น วันที่ไม่มีเขา วันที่ไม่มีข้อความ วันที่ไม่มีใครให้หวัง ช่วงเวลานั้นจะทำให้คุณสงสัยว่าตัดสินใจถูกหรือเปล่า แต่ขอให้คุณรู้ไว้ ความเงียบอาจเหงา แต่มันไม่ทำร้ายคุณ ในขณะที่บางความสัมพันธ์เสียงดัง แต่กลับทำให้คุณเจ็บทุกวัน เมื่อคุณเริ่มดึงหัวใจกลับมา คุณจะค่อยๆ ได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้น คุณจะเริ่มรู้ว่า คุณชอบอะไร คุณไม่ชอบอะไร คุณควรได้รับการปฏิบัติแบบไหน และวันหนึ่ง คุณจะไม่โกรธเขาอีก ไม่ใช่เพราะให้อภัย แต่เพราะคุณไม่ต้องการแบกอะไรจากอดีตแล้ว รักตัวเองโดยไม่ต้องกลายเป็นคนใจร้าย การรักตัวเองไม่ได้แปลว่าคุณต้องเย็นชาหรือเห็นแก่ตัว แต่แปลว่า คุณหยุดยอมรับสิ่งที่ทำร้ายคุณในนามของคำว่ารัก คุณยังเป็นคนใจดีได้ ยังเห็นใจคนอื่นได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องแลกความใจดีกับความเจ็บปวดของตัวเอง คนที่รักตัวเองไม่ใช่คนที่ไม่รักใคร แต่คือคนที่เลือกให้ความรักกับคนที่ให้กลับมาอย่างเท่าเทียม รักตัวเองคือการฟังความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ปฏิเสธมัน ถ้าคุณเจ็บ แปลว่ามันเจ็บจริง ไม่ต้องบอกตัวเองว่าคิดมากไปเอง ถ้าคุณรู้สึกไม่โอเค นั่นคือสัญญาณ ไม่ใช่ความอ่อนแอ หัวใจของคุณไม่ได้เกิดมาเพื่ออดทนอย่างเดียว แต่มันเกิดมาเพื่อมีความสุขด้วย ความรักในยุคที่ทุกคนดูเหมือนมีตัวเลือก แต่ไม่มีใครจริงใจ ความรักของคนยุคนี้ไม่ได้พังเพราะไม่รัก แต่พังเพราะทุกคนมีทางเลือกมากเกินไป แชทเปิดค้าง โซเชียลเต็มไปด้วยคนใหม่ คำว่าคุยกันไปก่อน กลายเป็นข้ออ้างของการไม่ต้องรับผิดชอบความรู้สึกใคร หลายคนไม่ได้โสด แต่ก็ไม่ได้ชัดเจน ไม่ได้ไปไหน แต่ก็ไม่ยอมผูกพัน และคนที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่คนที่เล่นเกม แต่คือคนที่คิดจริง คนยุคนี้เหนื่อยง่ายไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะต้องเดาใจคนตลอดเวลา อ่านข้อความแล้วไม่ตอบ หายไปเฉยๆ กลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความไม่ชัดเจนถูกทำให้ดูเป็นเรื่องปกติ ทั้งๆที่จริงๆ แล้วมันคือการไม่ให้เกียรติ แต่คนที่ยังมีใจมักจะปลอบตัวเองว่า เขาคงยุ่ง เขาคงเป็นแบบนี้กับทุกคน ทั้งที่ลึกๆ หัวใจกำลังถามว่า แล้วเราสำคัญแค่ไหนกันแน่ ความรักยุคนี้เลยกลายเป็นสนามทดสอบ ไม่ใช่สนามของความผูกพัน ใครรู้สึกก่อน มักแพ้ ใครเงียบเก่งกว่า มักได้เปรียบ หลายคนเลยเลือกเก็บความรู้สึก ไม่พูด ไม่คาดหวัง ไม่เรียกร้อง ไม่ใช่เพราะไม่อยากรัก แต่เพราะกลัวเจ็บซ้ำ สิ่งที่น่าเศร้าคือ คนที่จริงใจกลับรู้สึกเหมือนตัวเองผิดยุค จริงใจเกินไปดูโง่ ใส่ใจเกินไปดูไม่มีค่า แต่ความจริงคือ โลกไม่ได้ไม่ต้องการความจริงใจ โลกแค่เต็มไปด้วยคนที่ไม่กล้าแบกรับมัน คนยุคนี้ไม่ได้ต้องการคนที่ perfect ไม่ได้ต้องการคำหวานตลอดเวลา แต่ต้องการคนที่สม่ำเสมอ คนที่ไม่หาย คนที่อยู่จริง ไม่ใช่แค่ตอนเหงา ความรักที่ควรค่า ไม่ใช่รักที่ทำให้ใจเต้นแรง แต่คือรักที่ทำให้ไม่ต้องตั้งการ์ดตลอดเวลา หลายคนยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียก ไม่มีสถานะ ไม่มีความมั่นใจ เพราะกลัวถามแล้วเสียเขาไป แต่ไม่รู้เลยว่า การไม่กล้าถามกำลังทำให้เสียตัวเองไปทีละนิด ความรักที่ดีไม่ควรทำให้คุณต้องเดา ต้องกลัว ต้องเงียบ ถ้าคุณต้องลดความต้องการของตัวเองเพื่อให้ใครสบายใจ นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการประนีประนอมกับความเหงาของอีกฝ่าย บทนี้ยังไม่ใช่จุดแตกหัก แต่มันคือจุดที่คนฟัง เริ่มมองเห็นชัดขึ้นว่า ตัวเองกำลังอยู่ตรงไหน วิธีเลือกความรักในยุคที่ใครๆก็พร้อมจะไป ความรักในยุคนี้ไม่ขาดคน แต่ขาดคนที่อยู่ เรามีตัวเลือกมากขึ้น แต่ความอดทนน้อยลง เราเข้าถึงกันง่าย แต่จากกันง่ายกว่าเดิม หลายความสัมพันธ์ไม่ได้จบเพราะไม่รัก แต่จบเพราะไม่มีใครอยากรับผิดชอบความรู้สึกของอีกฝ่าย เพราะฉะนั้น การเลือกความรักไม่ใช่การเลือกคนที่พูดเพราะที่สุด หรือดูน่าสนใจที่สุด แต่คือการเลือกคนที่อยู่แม้ในวันที่ไม่น่าสนใจ คนที่ควรเลือกไม่ใช่คนที่มาเติมตอนคุณขาด แต่คือคนที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกขาดตั้งแต่แรก ถ้าคุณต้องรอ ต้องเดา ต้องปรับตัวตลอดเพื่อให้เขาไม่หายไป นั่นไม่ใช่การเลือก แต่มันคือการยอมรับในเงื่อนไขที่คุณไม่ควรต้องยอม ความรักที่ควรค่ามักเงียบ แต่สม่ำเสมอ ไม่ต้องหวือหวา ไม่ต้องอวดใคร แต่ไม่ปล่อยให้คุณต้องสงสัยในความหมายของตัวเอง คนที่จริงใจจะไม่ทำให้คุณตั้งคำถามซ้ำๆว่า เราสำคัญไหม อย่าหลงรักคนที่เก่งแค่ตอนเริ่มต้น หลายคนเก่งตอนจีบ เก่งตอนพูด เก่งตอนทำให้คุณรู้สึกพิเศษ แต่พอความสัมพันธ์เริ่มจริง กลับไม่เก่งเรื่องการอยู่ต่อ ถ้าเขาหายง่าย เงียบง่าย ตัดง่าย เขาก็จะทำแบบนั้นในวันที่คุณต้องการเขามากที่สุด อีกอย่างที่สำคัญมากคือ อย่าสับสนระหว่างความผูกพันกับความคุ้นเคย บางคนไม่ได้รักคุณ แต่เขาชินกับการมีคุณอยู่ เขาไม่ได้กลัวเสียคุณ แต่กลัวเสียความสบายของตัวเอง ความรักแบบนี้จะดึงคุณไว้ แต่ไม่เคยเลือกคุณจริง ๆ การเลือกความรักในยุคนี้จึงไม่ใช่การถามว่าเรารักเขาแค่ไหน แต่คือการถามตัวเองว่า เรารู้สึกปลอดภัยแค่ไหน ถ้าเรารักเขาเต็มที่ ถ้าคุณต้องเผื่อใจ ต้องกันเจ็บ ต้องเตรียมจากตลอดเวลา นั่นแปลว่าหัวใจคุณรู้แล้วว่า ที่ตรงนั้นไม่มั่นคงพอ ความรักที่ดีไม่ควรทำให้คุณกลายเป็นคนที่ระแวง คนที่เงียบ หรือคนที่กลัวการผูกพัน ถ้าคุณเริ่มไม่กล้ารัก ไม่ใช่เพราะคุณไม่เหมาะกับความรัก แต่เพราะคุณเคยรักผิดคน
รักให้ถูกที่ แล้วชีวิตจะไม่ต้องเจ็บซ้ำ สุดท้ายแล้ว ความรักไม่ใช่เรื่องของการทนเก่ง และไม่ใช่เรื่องของการให้จนหมดใจ แต่คือเรื่องของการเลือกให้ถูกคน คนที่ควรใส่ใจ ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณต้องพยายามตลอดเวลา แต่คือคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ต้องฝืน ก็ยังมีค่า ความรักที่ดีจะไม่ทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองทุกคืน ไม่ทำให้คุณต้องกลัวการหายไป และไม่ทำให้คุณต้องลดตัวเองเพื่อรักษาใครไว้ ถ้าความรักแบบไหนทำให้คุณเหนื่อย ทำให้คุณสับสน ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งที่ยังมีเขาอยู่ บางทีมันอาจไม่ใช่ความรัก แต่เป็นบทเรียนที่เข้ามาเพื่อสอนให้คุณ รักตัวเองให้เป็น จำไว้อย่างหนึ่ง การเดินออกมาไม่ใช่การแพ้ แต่คือการเลือกไม่ทำร้ายตัวเองต่อไป แล้ววันที่คุณเลือกตัวเองได้ คุณจะไม่โกรธใคร ไม่เกลียดอดีต และไม่เสียใจกับความรักที่เคยผิดพลาด เพราะคุณจะรู้ว่ามันทำให้คุณแข็งแรงขึ้น ชัดเจนขึ้น และไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำให้คุณเล็กลงอีก
ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้หยุดคิด หรือทำให้คุณรู้สึกว่า เราไม่ได้รู้สึกแบบนี้อยู่คนเดียว อย่าลืมกดติดตามช่อง The Richman 101 ไว้ครับ ที่นี่เราไม่ได้สอนให้คุณใจร้าย แต่เราสอนให้คุณฉลาดกับชีวิต และจริงใจกับหัวใจของตัวเอง เพราะความรวยที่แท้จริงไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือการมีชีวิตที่ไม่ต้องเจ็บซ้ำกับความรักผิดๆอีกต่อไป แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ